ระหว่างแต่งบ้านเกิดความสงสัย หินอ่อนหินแกรนิตพวกนี้มาจากไหน และหินอ่อนหินแกรนิตต่างกันยังไง ไปครับ เราไปหาคำตอบกัน และคนที่ให้ข้อมูลความรู้เรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือสยามตาก แหล่งรวมหินอ่อนหินแกรนิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สวัสดีครับคุณก้อง
สวัสดีครับ
คุณก้องครับ
ครับ
หินอ่อนกับหินแกรนิตพวกนี้มันมาจากไหนครับ
จริงๆมาจากทั่วโลกเลยครับ ก็จะมีอินเดีย
อืม
อิตาลี ตุรกี มารวมอยู่ที่นี่หมดเลย
โอ้แล้วทำไมเราถึงใช้ชื่อว่าสยามตากครับ เกี่ยวข้องกับจังหวัดตากไหมครับ
จริงๆ คุณพ่ออยากให้ชื่อมันดูไทยๆ ก็เลยใช้คำว่าสยาม ส่วนตากครับ จะเป็นเหมืองเหมืองแรกๆเลยที่คุณพ่อไป
อ๋อ
ไปเอาหินมาแล้วก็มาขาย
อ๋อเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมครับเหมืองที่ตาก
ก็จะน้อยๆลงแล้วครับ
น้อยลงแล้วโอเคครับ
ใช่
ก็ไหนๆมาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆ แล้วก็เล่าเรื่องหินต่อให้เพื่อนๆฟังได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณคุณก้องมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อหินแกรนิตเนี่ยเป็นหินชนิดที่มีความถูกที่สุดนะครับ มีจุดเด่นตรงที่มีความแข็งแกร่งถึกทนใช้งานได้หลากหลายเลยครับ ตั้งแต่พื้นจนถึงผนังตากแดดได้ แล้วก็ทนสารเคมีได้ดีพอสมควรด้วยนะครับ ชิ้นที่อยู่ข้างหลังผมนี้เป็นหินแกรนิตชิ้นที่ถูกที่สุดในร้านนะครับ ให้เพื่อนๆทายว่าราคาเท่าไหร่ครับ แผ่นใหญ่มากนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ พอไหวไหมครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูหินแกรนิตชิ้นที่แพงที่สุดบ้างครับ ว่าราคาเท่าไหร่ไปครับส่วนหินแกรนิตชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นที่แพงที่สุดในร้านครับ ชื่อ Lemurian Blue มาจากมาดากัสการ์ มันจะมีเกล็ดสีน้ำเงินเงาๆนะครับ ซ่อนอยู่ข้างในหินโปร่งแสงด้วยนะครับ เป็นชิ้นที่แพงที่สุด เพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ ทั้งแผ่นเลยนะครับ หนึ่งแสนบาทครับ พอไหวไหมครับ มันก็สวยนะ แต่เราไปดูหินอ่อนต่อดีกว่าครับไป ส่วนหินอ่อนเนี่ยเป็นหินที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับมีจุดเด่นตรงที่ลวดลายของมันเนี่ยสวยงามตามธรรมชาติเนื้อหินของมันเลยนะครับประหนึ่งว่าลายเนี้ยมีชิ้นเดียวในโลกครับ แถมยังมีพื้นผิวที่มันวาวนะครับ แล้วก็เก็บความเย็นได้ดี เนี่ยอยู่ข้างนอกตากแดดยังเย็นอยู่เลยนะครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่มีราคาถูกที่สุดครับ เพื่อนๆคิดว่าทั้งแผ่นเนี่ยกี่บาทครับ ถูกเหลือเชื่อนะครับ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูชิ้นหินอ่อนที่แพงที่สุดต่อไปดีกว่าครับส่วนหินอ่อนชิ้นนี้เป็นชิ้นที่แพงที่สุดในร้านนะครับ เป็นหินสีขาวนวลนะครับ ชื่อการากาตา มาจากประเทศอิตาลี เป็นเนื้อเดียวกันกับที่ไมเคิลแองเจโลเนี่ยใช้แกะสลักคิงเดวิดครับ เพื่อนๆทายว่าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ ใช้ได้นะครับ แต่มันสวยจริงครับ สวยแบบนวลมากครับ ส่วนหินควอตไซต์เนี่ยเป็นหินที่แพงที่สุดนะครับ รวบรวมเอาจุดเด่นของสองหินก่อนหน้านี้เข้าไว้ด้วยกันทั้งมีความแข็งแกร่งถึกทน แล้วก็มีลวดลายตามธรรมชาติที่อ่อนช้อยงดงามนะครับ บางรุ่นเนี่ยมีความโปร่งแสงนะครับ เอาไปประดับตกแต่งบ้านเล่นกับแสงไฟเนี่ยหรูหราสุดๆครับ ส่วนหินชิ้นนี้คือชิ้นที่แพงที่สุดของควอตไซต์ที่นี่ครับ ให้เพื่อนๆทายว่าราคาเท่าไหร่ครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ จ่ายไหวไหมครับ ถ้าจ่ายไม่ไหวเดี๋ยวพาไปดูควอตไซต์ที่ราคาถูกที่สุดลงบ้างครับ ส่วนหินควอตไซต์ที่ถูกที่สุดของที่นี่นะครับ อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ จริงๆลายสวยมากนะครับ ให้เพื่อนๆทายว่าราคาเท่าไหร่ ทั้งแผ่นนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมซื้อเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบหินแบบไหน หินอ่อน หินแกรนิต หินควอตไซต์ ก่อนมาที่นี่นะครับ ผมเห็นคุณก้องเนี่ยเขาทำคลิปลง TikTok ของสยามตากเนี่ยโหคลิปเขาให้ความรู้ดีมากเลยครับ แต่พอมาเข้าจริงเนี่ยไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ เดินทั่วจริงๆเนี่ยพอๆกับวิ่งมินิมาราธอนเลยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หินไว้ตกแต่งบ้านนะครับ ทั้งหินอ่อน หินแกรนิต หินควอตไซต์ หรือแม้กระทั่งอยากได้รูปทรงพิเศษนะครับ เขามีเครื่อง water jet ตัดให้ด้วยครับ แวะมาที่นี่ได้ครับ สยามตาก ศูนย์รวมหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ